กระทรวงแรงงานมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ลูกจ้างนายจ้างรวม เจ็ด รายการมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับนายพิพัฒน์รัฐกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานแถลงข่าวของขวัญปีใหม่กระทรวงแรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการที่หนึ่งมอบแหล่งเงินทุนเพื่อส่งเสริมอาชีพวงเงินกู้ ห้าหมื่น ถึง สามแสน บาท รายการที่สองมอบบริการล้างแอร์ฟรีบ้านละหนึ่งเครื่องจำนวน หนึ่งหมื่น ครัวเรือน รายการที่สามมอบบริการตรวจสภาพรถช่วงก่อนและระหว่างเทศกาลปีใหม่รวม เก้า วันให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ รายการที่สี่มอบการอบรมประเมินมาตรฐานแรงงานไทยระดับพื้นฐานมรทแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งและงานขนส่งมรทแปดศูนย์ศูนย์สามให้ผู้ประกอบการ สองร้อย แห่ง รายการที่ห้ามอบการอบรมความปลอดภัย Safety Culture Together ให้ลูกจ้างต่อเจ้าหน้าที่ปลอดภัยจำนวน หนึ่งหมื่น คนครับ รายการที่หก ยกระดับคุณภาพให้ผู้ประกันตนตรวจและรักษามะเร็งฟรีตามโครงการ เอส เอส โอ Cursor Care และโครงการที่เจ็ดนะครับมอบระบบรายงานจุดเสี่ยงอันตรายเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานในสถานประกอบการครับจากความตั้งใจของกระทรวงแรงงานมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานได้เข้าถึงบริการจากรัฐครับ พ่วงถามแรงตอบแรงรับพรปีใหม่จากหลวงพ่อดีเจ้าอาวาสวัดธาตุชัยสิริด้วยกันนะครับ
ขอให้บุญกุศล ที่เราได้สั่งสมกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันนั้น จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลาวะปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายทั้งทีมงานพร้อมทั้งท่านสาธุชนรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ได้มีความสุข ได้มีความเจริญ ขอให้รวมใจกันเป็นหนึ่งว่าเราเป็นคนไทย ขอให้เรารัก เราสามัคคีกัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ของประเทศไทยเรา ก็จะเดินหน้าไปทางที่ดีขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญขอเจริญพร
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นสวดมนต์ข้ามปีทุกวัด สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เสริมสิริมงคลรับปีใหม่นะครับเจ้านายปูนปูน